กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในทุ่งหญ้าสีเขียวขจีมีลูกวัวตัวน้อยชื่อเดซี่อาศัยอยู่ เดซี่เป็นลูกวัวที่ช่างสงสัยช่างอยากรู้อยากเห็น ชอบออกสำรวจโลกกว้างอยู่เสมอเธอชอบวิ่งเล่นในทุ่งไล่จับผีเสื้อ และหาเพื่อนใหม่ด้วยดวงตาสีน้ำตาลกลมโตและจิตวิญญาณที่ร่าเริง เดซี่เป็นที่รักของสัตว์ทุกตัวในฟาร์ม ในบ่ายวันหนึ่งที่มีแสงแดดเดซี่กำลังเดินเล่นในทุ่งหญ้าเมื่อเธอสะดุดกับบ่อน้ำที่ซ่อนอยู่ น้ำในบ่อระยิบระยับเหมือนเพชรใต้แสงแดด และเดซี่ก็อดไม่ได้ที่จะอยากลงไปแช่น้ำ เธอถอดกีบออกและเดินลงไปในน้ำเย็นชื่นใจ ขณะที่เดซี่กำลังเล่นน้ำอยู่เธอก็สังเกตเห็นกลุ่มเป็ดกำลังว่ายน้ำอยู่ใกล้ๆเป็ดร้องอย่างตื่นเต้นเชิญชวนให้เดซี่เข้ามาร่วมกับพวกมัน เดซี่หัวเราะคิกคักด้วยความดีใจและพายไปหาเป็ด พวกมันว่ายน้ำด้วยกันไล่จับกันและดำน้ำจับแมลงน้ำเดซี่ไม่เคยสนุกขนาดนี้มาก่อน ทันใดนั้นเดซี่ก็ได้ยินเสียงน้ำกระเซ็นดังสนั่นจากด้านหลัง เธอหันขวับไปมองเห็นกบตัวใหญ่ขี้โมโหตัวหนึ่งนั่งอยู่บนใบบัว กบตัวนั้นจ้องมองเดซี่ด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรและร้องว่า เธอมาทำอะไรในบ่อของฉัน นี่คืออาณาเขตของฉัน เดซี่รู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่เธอก็ยืนหยัดอยู่กับที่เธอจ้องมองกบตัวนั้นตรงๆและพูดว่า ฉันแค่เล่นกับเพื่อนของฉันเท่านั้น ที่นี่มีที่ว่างให้ทุกคนในบ่อนี้นะ กบตัวนั้นรู้สึกตกตะลึงกับความมั่นใจของเดซี่ มันไม่เคยเจอลูกวัวที่ไม่กลัวมันเลย มันบ่นพึมพำอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงถอนหายใจและพูดว่า เอาล่ะฉันเดาว่าเธออยู่ได้แต่ระวังอย่าไปรบกวนใบบัวของฉันนะ เดซี่ยิ้มและขอบคุณกบตัวนั้นเธอเล่นต่อกับเป็ดและพวกมันก็สนุกสนานกันมากเมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดินเดซี่ลาเพื่อนใหม่ของเธอและมุ่งหน้ากลับบ้าน นับตั้งแต่วันนั้นเดซี่ก็รู้ว่าเธอสามารถเป็นเพื่อนกับใครก็ได้ ไม่ว่าพวกเขาจะแตกต่างกันแค่ไหนก็ตาม เธอเรียนรู้ว่าสิ่งสำคัญคือต้องกล้าหาญและยืนหยัดเพื่อตัวเอง แต่ก็ต้องใจดีและเคารพผู้อื่นด้วย และที่สำคัญที่สุดเธอค้นพบว่าโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ที่รอการค้นพบ เพียงแค่เธอพร้อมที่จะลองเสี่ยง คติธรรมของเรื่องราว จงกล้าหาญและยืนหยัดเพื่อตัวเอง จงใจดีและเคารพผู้อื่น โลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ที่รอการค้นพบ